มีคนถามว่าไหน
เหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อยวันนี้ไม่เหนื่อยเลย แต่แบบหน้ามันมาก อาจารย์ครับครูอาจารย์ไพวันถามว่าอยากกินทุเรียนไหมครับ
แต่เรียกแม่ ไปบ้าอยากจะดูแต่เองโอ้
อยากกินยูแต่แพงเขาบอกอย่างนี้อาจารย์บอกอย่างนี้ครับ
เอ ออยากกินอยู่ อยากกินอยู่ถ้ากลับ
นี่ครูศักดิ์นะให้ดูแค่นี้พอนี่พอ หล่อมากจริงเจ๊แบบกล้ามแบบขนาดเนี้ย ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเจ๊จะลงรักอาจารย์อีกยากอีก
อีบ้า เออ กินข้าวหรือยังอ่ะอาจารย์กินข้าวหรือยังคะอาจารย์ฟอร์ด
อาจารย์ฟอร์ดกินเรียบร้อยแล้วรอกินซุกี้ที่เขามาขายในโรงเรียนอะอร่อยมาก
สารพีครับเข้าไปตรงซอย
ทุกคน
ตรง
ทุกคนช้านี่ก็เป็นอาจารย์แล้วนะเออเป็นอาจารย์
เลย
อะไรนะ
สอน เปล่า
ไป
เจ๊แล้วฟอร์ดลงรูปน้องอ่ะก็คือน้องแบบ ฮอตมากเลยอ่ะ
ใช่
มีคนมาติดต่อน้องเลย
มีเวลานะ
รอขนาดนั้น
เพราะว่าฟอร์ดค่อนข้างที่จะ <laughs> คือสวยจัง beautiful มากเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องชมฉันหรอกฉันรู้ตัว
คือแบบ very handsome มากเลยอ่ะ
เออ <laughs> กลับบ้านกี่โมงเนี่ย
กลับ4 โมง 4:30ทุกวันครับไม่เกิดก่อนนี้ไม่ได้
ต่อ
ถึงแม้
ให้มีงานสอนไม่มีก็ต้องอยู่
ใช่ วันนี้สบายมากแบบสอนเสร็จแล้วโล่งเลย
มีคนบอกว่าหล่อแท้ของแท้
เด็กพอเราเด็กเอาป้ายมาติดไว้ใช่ไหมมันเป็นนามสกุลหล่อแท้เด็กก็ไม่เชื่อว่าแบบเฮ้ยครูฟอร์ดนามสกุลหล่อแท้จริงเหรอ
<laughs> เอาบัตรให้เด็กดู
ใช่
ทุกคนแฟนดิฉันหล่อไหม เออเออเออเขินเขินเขิน
หล่อสู้ซื้อไม่ได้หรอก
เออเขินเขินได้ชมว่าหล่อเขินเออ
คนบ้าอะไรที่น่ารักขนาดนี้
มีคนถามว่า เดี๋ยวรอเรียนจบทุกคนจะแต่งงานแล้ว แต่งเปล่า เดี๋ยวจะไปขอแล้วจะต้องแต่งงานแล้วขี้เกียจรอแล้ว
เจ๊
เออ เออเขินเขินมีคนบอกว่าเขินพยายามจะเก็บทรงนะแต่เก็บทรงไม่อยู่
ไม่หล่อแต่น่ารักมากกว่า
เออ กินข้าวบ้างนะเราอะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินเลย
พี่เตี้ยบอกจะผูกแขน20,000
น้อยอ่ะไม่เอาอ่ะน้อยเกินพี่เตี้ย
เนาะต้อง 200,000เนาะ
ไม่ยอม ถ้า200,000นี่พอโอเคอยู่พี่
เออต้องสัก200,000ที่มา20,000 อะไรอะ
เตี้ย น้อยเกิน20,000ไม่โอเค จริง ไม่โอเคเลยพี่เตี้ยเสียใจมากน้อยมากเลย ใครขอใครก่อนผัวต้องมาขอเมียสิ ผัวมาขอเราหน่อยสิ
เดี๋ยวเขาวีผมก่อนนะ
เห็นหน้าพี่แพรรี่ไม่ได้เลยว่ะ
ทำไม อีฟอร์ดอย่าทะลึ่ง ทะลึ่งตึงตัง
<laughs> หืม อะไรนะ เขาบอกว่าขมิบสีรอเลยค่ะ
อะไรขมิบสีคืออะไร
<laughs> มีคนเม้นต์มาตีก็น่าจะรู้อยู่นะ
ไม่รู้ขมิบสีคืออะไรไม่รู้เรื่อง
ก็นั่นแหละ
ไม่ใช่เป็นคนลามกค่ะไม่รู้เรื่องค่ะ
สรุปใครเป็นเมีย
ฟอร์ดเป็นเมียค่ะทุกคน
บอกหลายรอบแล้วไม่มีคนเชื่อ
ฟอร์ดเป็นเมียค่ะฉันเป็นผัว
เจ๊ทำอะไรอยู่อ่ะ
รอขายทุเรียน เด็กๆเขาพักเที่ยงกันไง
โอ้พักบ่ายอะดิ
ได้กินข้าวกันเดี๋ยวก็จะไลฟ์ขายทุเรียนไง
จริงๆบอกใครไม่มีใครเชื่อเลย
เพราะว่าทุเรียนเพิ่งมาลง ทำไม
ก็ปล่อยเป็นเมียพี่อะ จริงแน่เขาไม่เชื่อเนี่ยเขาถามเนี่ย
อีฟอร์ดอีบ้า
พี่แพรรี่ทุเรียนหมดหรือยังมีคนถาม
กำลังจะขายไงคะเนี่ย เดี๋ยวรอบ่าย 3ไปเจอกันในแอปฟ้า
ได้ โอเคเจ๊ขอไปก่อนนะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอให้หมดอันนี้ก่อนฟอร์ดจะไปละ
เออ
เบื่อคนเจ้าชู้ไม่อยากคุยด้วย
เจ้าชู้ไหนฉันไม่ใช่เคยเจ้าชู้ค่ะ ฉันรักเดียวใจเดียว
รับไม่ได้ไม่ชอบ
ทำไมทำไมอ่ะ
เบื่อเบื่อ
<laughs> มึงว่าตัวเองเหรอฟอร์ด
ไม่ถูกเด้เจ๊
ทำไมอ่ะ
เจ๊เจ้าชู้อ่ะเจ๊แบบ
เจ้าชู้ยังไงอ่ะ
เห็นฟอร์ดลงรูปลงอะไรก็แบบเอ้ยอยากได้ไปหมดเลยอยาก
<laughs> เขาเรียกว่าแอลเล่น
เออไม่จริงหรอกแอลเล่นถ้าติดจริงเจ๊ก็เอาอ่ะ
<laughs> มีผัวแล้วค่ะไม่ได้ดูไม่ได้สนใจใครค่ะ
เออใช่นี้อันนี้ขอถามจริงๆเจ๊เจ๊ตอบความจริงได้ไหม
เออ
ตอนมีเรื่องจะถามจริงๆคือเรื่องเนี้ยมันก็เรื่องใหญ่อยู่
ถามมา
หวาแล้วคนดูเขาจะอันนี้ไหมอ่ะแบบ
ก่อนมึงจะทะลึ่งนะ
หลังไมค์อันนี้ขอพูดจริงๆหลังไมค์ได้ไหม
เดี๋ยวต้องหลังไม่อ่ะ
แล้วเจ๊จะโดนทัวร์ลงไหมเนี่ย ฮะ
ก็ถามมาสิอ่ะ
ถ้าขอพูดไปเจ๊โดนทัวร์ลงเลยนะ
เออเอามาทักมา
คือไม่กล้าพูดวะ
เห็นไหมล่ะ
ถ้าพูดไปเจ๊โดนทัวร์ลงเลยดิ
เอามาสิ
เจ๊กล้าไหมล่ะถ้าขอพูดไปเจ๊กล้าไหมอะ
เอาเขาพูดมาสิ
เอาเหรอ นักเรียนบอกว่าครูหนูดูครูไลฟ์อยู่ นี่
เออเออ เรียนไปหัดเรียนหนังสือค่ะอย่าไปเที่ยวมาดูไลฟ์ดูอะไรกันไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ใครสวยกว่ากันสองคนนี้เอ้าพี่ดูไม่ออกเหรอฟอร์ดสวยกว่าเจ๊อะ
อืม
ฟอร์ดจะพูดแล้วนะฟอร์ดขอถามจริงๆได้ไหมถ้าเจ๊โดนทัวร์ลงห้ามมาห้ามด่าฟอร์ดนะฟอร์ดถือว่าฟอร์ดขออนุญาตแล้วนะ ถือว่าฟอร์ดขออนุญาตแล้วนะโอเค you know พูดให้พูดได้ไหม
ก็พูดมาสิรำคาญ
เจ๊อะมีกิ๊กจริงไหมถามจริงมีคนส่งมาให้ดู
ไม่มี ไม่มี
เป็นผู้หญิงผมสั้นขนาดเนี้ย
อีฟอร์ดนั่นน้องกูอีบ้า
เอาดีๆเจ๊
น้อง
ตลกนะ จะมีเมียก็รีบบอก เออ โอเค
บางวันก็อยากบางวันก็อยากมีเมียบางวันก็อยากมีผัว
จะมีเมียก็รีบบอก เออจะเอายังไง
เออ
ฮะ
บางวันก็มีเมียบางวันก็มีผัวค่ะจบ
เอายังไงจะเอายังไงเจ๊ฟอร์ดเห็นดราม่ามันแบบมันรุนแรงแล้วนะ
รุนแรงจากยายชีนั่นเหรอ
คนไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยโอ้ย
หึงแหละทุกคนหึงหึงนะเขาหึง หึงเหรอหวงเหรอ
ถึงมากเจ๊มีเมียโอ้ย
หึงเหรอ
ก็คือแบบเมียหนีไปมีเมียอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไง
ใครมีคนบอกหึงเนี่ยเห็นไหม
ผลเข้ามาดูฟอร์ด
เนี่ยหึงแหละ
เจ๊อะไม่ดีเลยทำนิสัยแบบนี้ไม่ดีเลยฟอร์ดรับไม่ได้อะ แย่มาก
ทุกคนอีฟอร์ดมันบ้า
ก็ดูดิเจ๊หนีไปมีเมียเฉยเลย
ฟอร์ดปกรณ์มันบ้าค่ะทุกคน ไม่ใช่ความจริงพระย่อมรู้
เดี๋ยวหมดอันนี้ฟอร์ดไปจริงๆละ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และศักดิ์สิทธิ์ข้างหลัง
สาธุ ไปแล้วนะ
ไปไหนล่ะ ถึงแหละถึงเหรอ <laughs> ไปละแค่นี้แหละ อีฟอร์ด ไปแล้วค่ะทุกคน ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสัตว์ปีกทั้งหลาย น่ารักกันจางสวดมาค่ะเดี๋ยวกำลังไปท่องอยู่จำได้แค่นี้ จำได้แค่นี้ค่ะ จำได้แค่นี้ <laughs> งงว่าทำไมจะมีแต่สัตว์ปีกทำไมสัตว์บกสัตว์น้ำไม่มี <laughs> ใครช่วยไปถามอาจารย์หญิงหน่อยว่าทำไมบทสวดมีแค่สัตว์ปีก ทำไมไม่มีสัตว์บกสัตว์น้ำ อันนี้สงสัย
ต้องมีจะฟ้องอะไรยัง บอสพร้อมแล้วครับ
พร้อมอะไรยังกินข้าวอยู่เลย
เสร็จแล้ว
เด็ดอะไร
กินเสร็จแล้ว
ทุกคนไปเจอกันในแอป ไปเจอกันในแอปอันนี้นะ ไปเจอกันในแอปฟ้า ไปเด้อ